สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเป่าไม้ใหม่เลยพี่น้อง ปลาเป็นแป้นบาดนี่ นี่น้ำมูนี่แหละพี่น้องเลาะ ข้างทงไฮทงหน้า มาลุ้นน้ำกันเด้อจ้าพี่ๆน้องๆว่าสิมานบอ ขอบคุณถูกกำลังใจเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านที่เขามารับชมป้าควรคนรักเกษตรเนาะค่ะเนาะ คนเท่านั้นแล้วเขาหาเครือมันละพี่น้องป้าสิพาหาเครือมัน โอ้ยเกือบรุดมือ เห็นดอกแล้วพี่น้อง ปุ่มดอกมัน ปุ่มดอกมันเดี๋ยวสิลงมาหาเครือข้างล่าง นี่สิไปข้านหาเครืออยู่ข้างล่างสิละพี่น้อง เห็นเครือแล้วพี่น้อง นี่เครือมัน นี่ ดอกมันอยู่เทิงกกใหม่พุ่นนี่เครือมัน นี่ เครือบักใหญ่ตามมืนหมกโลกอยู่นี่ มันหลุนกันจ้ะพี่น้อง
เฮ้ย ข้างคุณละ
ก็สิมีบ่พุ่นมันหลายเครือ
แมงบ่
ท่านั้นก็ห้อง
แมงบ่นี่
<laughs> ทางนั้นก็ห้องในเครื่องหนึ่งออกมา
กูก็หมดไปสองละ
ทางนั้นก็ห้องในเครื่องหนึ่งออกมา
หัวปัญญาของกูหัวกะโหล
อุ
ก็มันเป็นคู่อ้ยู่นี่เนี่ยก็บ่ได้
ย
โอ้นี่ได้เงามัน
มันหัวผู้
คนที่ซับหาเงามันตายบ่เห็น
มึงไปยังป่งหดเกือไปตัวทีบ
กำลังไต่ลงมาเป็นทางมัน
กำลังลงหาคนละหมดแดง
ไม่ได้ถือกิน แล้วเสือเราสีเรากูเนาะ
อุ้ย อุ้ย
เครือแรกซับตะเลยตะเลย
หัวมันดกเด้
มาเรื่องมานี่เบิ่งใหม่เอาว่าปลูก
เสียงซับมันคือห่องดังแต่เนาะ
กำลังน้ำตีลงคอ บัด
ยายสีเราได้มีแต่หัวงามนอนโคโลเคเลน ได้ยกแล้วค่อย ได้ยกแล้ว หัวขมลุ่ม
นี่
โอ้ยายสีขกมกใคร
คืออยู่กูบ่ไหนบ่นี่หัวมันกูอยาก เราก็ตัวมึง
หัวสองข่อยแล้วซับ หมด หมดหมดหมดย่างหาย
เฮ้ยมาแง่บ่แดงเนี่ยเถอะมันไก่แถวนี้เขามาแง่หรอคือมันยังรุ่ง บ่
หมดหาย
หมอ
เอา กลนกลนกลสินั่งเบิง
โอ้ยไปนั่งข้างนอกเพียงหมด ไปตะนางได้นี่
สินั่งหลุนหัวมันก่อน
คนเคยกับผู้สาวดอกข้างหน้านี่
ได้เจ้าของ หมู่เพิ่น คือกำลังยับไปทางพุ่น ไปต่อพี่น้อง
หายไปเลยใช่ไหม
มาหากินน้ำกอไผ่อีกละพี่น้องออกจากป่านั้นมามันหัวดกอยู่แต่มันหัวหน่อย
แสดงว่าพวก
ก็เลยเปลี่ยนสถานที่มาใหม่ มาลุ่นเมืองในกอไผ่อีกพี่น้องยับออกมาจากหมองเก่าจักหน่อย น้องป้าควรกำลังลงหัวพี่น้อง นี่ โอ้ยหลุดออกมาจ่อย หัวเพิ่น บ่ใหญ่ปานใดสิเป็นหัวบ่น้อเครือนี้เนาะพี่น้องเอ้ยมาลุ้นกันเด้อจ้าเด้อ ลงหัวที่สองอีกแล้วพี่น้อง จักสิใหญ่สิน้อยบ่ฮู้ นี่ ติงเพิ่น ออกมาจากเงาไผ่นี่ ก็มานี่นี่ มาลงนี่นี่ สองหัวที่สอง
งาม
ลากเอาลากเอาติเมื่อวาน
งาม
นี่มาแล้วพี่น้อง บ่ใหญ่ปานใดพี่น้องยังบ่ทันพอหัวแม่มัน แม่ใหญ่นั่นเราได้ ช่วยหน่อยออกมาล่ะ ฟังข้างพี่ยังกำลังลงของพี่น้อง นี่ กำลังลงของนี่นี่ นี่ มองไหว้ไหว้จุกออกมาล่ะ ได้มาครึ่งหนึ่ง ลงอีกแล้วหนึ่งหัวพี่น้อง บ่ค่อยใหญ่ หัวบ่ค่อยใหญ่ปานใด รอเบิ่งหัวใหญ่สิมีบ่ นี่ ยังอยู่หลายของอยู่หนึ่ง
โอ้ยหัวงามเป็นว่าว่าหักหมด
สอง สาม นี่ ยังสาม โอ้ สามครึ่ง <laughs> เอ้ยหัวใหญ่อยู่พี่น้อง ออกมาแล้วอุ้มพุ่มเลย
แล้ว
ยายว่าหัวยางยาวว่าสัน ฟังข้างผลข้างนี้อุ้มพุ่มพี่น้อง
มันก็เสียเนาะ ตัดก็ค่ะไม่เสียมากค่ะเรายังเหลือแน่อยู่
โอ้โห
เนาะเหลืออะไรดอกเนาะ
เออ โอ้ย เหลือน้อยๆหนึ่งดอกหัวจุกมัน ปาดยางยาวเลยพี่น้องเลย
เงาไฟอยู่ปูดอยู่ซับเงาไฟขาดนี่จะสิซับหลายโลก
มาหลุนมึงหัวออกกับเงามึงพี่น้องนี่ ออกจากเงา
ไปชักหนาบ่
หนาอยู่
มันไง
แล้วก็มาลงของ
ไม้มันไง
มาหลุนมึงสิหัวใหญ่คือไม่ใหญ่หลวนสายลุยบ่
เอาเสียง เดี๋ยวดึงบ่
แต่แล้วพี่น้อง
ขาดแล้วฟังนี่
แต่ว่าหัวนี่ดิ นี่
ขาดแล้ว
ซับเอาหัวนี่เพิ่นมาเจอหัวนี่
แนม นี่เงาหนึ่งนี่
โอ้
ซับใหม่ <laughs> รุดออกมา
ออกมาเลยแม่นบ่ ว้ายหักตัวนี้
เงาบ่
อุ้ยยาวว่ะ
ข้างในเงาหัวเงาข้างใน
คือหักบัดนี้ เดี๋ยวแงะใหม่ก่อนมันหัก
ออกขึ้นได้แล้ววะ
ลองใหม่ก่อน
ออกบ่
อุ้ยหักเขิงกลางบ่นี่
แม่ง
หักเขิงอีหลีพี่น้อง
นี่ หลอกก็ไม่ให้ลวนเห็นบ่นี่
<laughs>
<laughs> พี่ตัวมันอยู่ใจ
เฮ้ยหักใจพี่น้อง
แล้วอยู่ตรงไหนหมดเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวยังปวดไปข้างใน
ออกมาแล้ว หัวที่มันอยู่นี่แม่พี่น้อง
เดี๋ยวยังเดี๋ยวยังมันอยู่เครื่องบ่
นี่ หลุดออกมาละ ซับเอาหน่อยๆยังอีกอยู่หลายหัวอยู่ หักออกมาอีกแล
มั้นหัวเต่ายังนี่
วหัวหนึ่งพี่น้อง
เปล่านี่
จกเอานี่
บอกบน โอ้ยเหนียวแห้ง
ออกมาแล้ว ออกมาอย่างปลอดภัย แต่ว่าเหลืออยู่หัวหนึ่งได้บัด สาวแอวขาดไว้ทางใน มันจังสีมันเหนียวหนุ่มดี
แซ่บนี่แหละ
แสบกว่ามันปลาหัวลิงอยู่ ฮะ
พูดยังไงตัวอีกแล้วนี่
แสดงว่าคนละหัว
นั่นน่ะแต่จะไปมัน
อันนี้ ซับคนละคางพี่น้อง
นี่แต่คู่ยังไงลูกว้ายพี่เด็กหัวหนึ่งเห็นยังไม่เห็นบ่ทักฝุ่น
บัว
แสดงว่าคนละหัวใกล้กันอยู่กันนะ
นี่ ใกล้กันอยู่หัวไฟหัวมันล่ะคือ นี่ซับหมูนี้พี่น้องเห็นบ่นี่ ซับน้อยๆ
มันอยู่แค่นี้อยู่มันสิเอาได้บ่ได้ซ้ำไหนได้ซ้ำหนึ่งใช่ป่ะ ของเทิงเอาบ่ออก
ยังบ่
ได้หนึ่งคำค่ะนั่น ก็บ่เอาสิก็บ่ได้มันก็บ่เทิงก็บ่หลายเลยนี่หัวบ่น้อยบ่ใหญ่
นี่อีกหัวหนึ่งพี่น้อง
โอ้
เงาอาลาดไปแต่พี่ก็แบบ ซับเอว ออกมาแล้ว ได้แล้ว
เนี่ย มาหาทางผิดก่อน พอมันสถานที่ไปตาคุดกว่ากันอุ้ยไม่ชอบไปงอกมันนี่ออกมาหารถไหม
ยัง
แต่ว่าจะออกหัวแดงนี่ออกมา หาไปนี่ก่อน มันไปตาคุดกว่ากันดิมัน
สภาพก็ถือว่าดีอยู่
งามอยู่
นี่
งามมัน
ซับหน่อยๆ ได้แล้ว ออกมาแล้วแท
โอ้
น
อยู่
หัวงามอยู่
ที่ห้องมึงว่าของมันที่พ่อประชอง ว่า ยังไม่ต้องเชื่อ อันนั้นจ้าไปมีขอนมาไงลมผ่านหรือบางโนตุปุตุปุอยู่ยางจะหัว
หัวงามอยู่พี่น้อง ภูมิไพคนละขางกับแม่ยายล้วน
คืออย่า
อุ้ยหัวมันแหม่ หัวมันให้ยังสร้างลางไงสันโอ้ย ก้อนหน่อยๆหัวยางดกยาง
บางอย่างคือ
มีสองหลอด
อย่างก็ไปคือเลย
แล้วก็สิ เอาคนต่อได้รุ่นต่อนี่มันสิได้จักหัวนี่ ปาด บักอาลาดเหงาเพิ่นก็บ่แม่นค่อยๆ
เด่นอันนึงนี่
หุ่นอันนึงแล้ววะ
อันนึง อันนี้ไข่
ไข่แม่นบ่ ใหญ่ฮักเด้อให้ได้รุ่นในเด้อ
มันงาเขาโตที่แยกออก บอกยังไง
เอาบองนี้ดีบองนี้ดียายฮัก
เสียงลัน งาน
วายนั่นลันหักโอ้ย
งานลันหัก
หัวบักงาม เสียงลันหัก เนี่ยงัดเว้ย คอยบองบองบองจังหน่อยบองหัวบักมัน โอ้ยรุดออกมาแล้วนะ เออนั่น
มันก็แปลก
มันเบียดกันมันไหลหัวมันเบียดกัน พออีกแล้วไม่ยังชี้ไปสั่น โอ้ยมันคือตัวละเนาะ อมลมหน่อยๆแต่ตั้งหลายหัวล่ะ โอ้หัวยาวคือกัน ยังงานไว้หลายแม่เอ้ยจะมันดี เพิบเพิบเอ้ยควยรวยออกมาล่ะ
งาน เอา
โอ้ยอย่างงาม เฮ้ยซ้ำนี่3-4 พุ่มเหลือกินเลยนี่ เพิ่งยะขนาดพุ่มเดียวยะ
อุ้มหน่อยๆ
พุ่มหน่อยๆจะได้จังหูเป็นหัวอุบาทใบ โอ้ยหนวกหูพวกตัดใหม่ดิ <laughs> หนวกหูพี่บ่าวเอ้ยพี่บ่าวจะเป็นหนวกหูเด้เศร้าเต็นเถอะ ลงอีกแล้วเมื่อวาน อุ้ย ลงเอาลงเอาแม่
ท้องหัวแห้งกัน
บักเอา มานั่งเผาเมียสีเมียหลวนเราคนอยู่ทางในผมก็เลยมานั่งกินข้าวเผาเมียสีอยู่นี่ มาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง
มือคุยอยู่ฟันมากัน
เมียสีสายลุยคือกันล่ะพี่น้องนี่เมียสีกระดูกเล็กเมียหลวนกระดูกเล็ก เมียหลวนสายลุยเมียสีกับสายลุย <laughs> ลุยน้ำกันเมื่อปีเมื่อศาสตร์พี่น้อง นี่แต่ป้าควรเราบ่ค่อยได้ลุยน้ำมูเพราะว่าสุขภาพบ่แข็งแรงกะมาบ้างไม่มาบ้าง
ที่ทั้งไตลม
โอ้ยมีแต่หัวงามๆเนาะ
ที่ทั้งไตลมลง
ที่ตั้งแต่มันลง แล้วพอมันเป็นหัว
ออกมาละ นี่
โอ้ยอย่างงามจ้ะ บาดหัว พอกันมันคุ้มเดียวเบิดยังบัดนี้
หมดละ
โอ้ยอย่า เบิ่ง
หมดละว่าหมดละตัว
จอกๆเบิ่งเนี่ยหามันเหลืออีก
แต่พอไปเจาะทาง
เดี๋ยวเครือละซ้ำนี่ก็เอานะ หัวดกเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยหัวดกหัวยาวนำ ลงหัวแล้วพี่น้องเลย มาลงใน สองหัวคู่กัน อย่างงาม สองหัวหนึ่ง เลี้ยงเกามีไงสี หัวที่สอง หัวพองามๆ ตัวนี้เบิ่งติงเหลืออยู่พี่น้องว่าสิมีบ่ ติงคาจะโดอยู่ เข้าไปในเงาใหม่ ลงอีกพี่น้อง ได้อีกแล้ว เอาได้ก็นอน ข้างในก็เหลืออีกอยู่ ลงอีกพี่น้องหัวหนึ่ง เอาบ่ได้ เอาบ่ได้ยอมแพ้ละ รับหางใหม่บ่ได้หัวมันนอนโคโลอยู่ <laughs> เขายกกันแซวๆ เขาก็ยกคือกันล่ะนี่หมู่เจ้ายก เขาเดียวเขาก็ยก เขาก็ได้ยกคือกันล่ะนี่ นี่ เขาก็ได้โซ่กล่องน้ำเขาคือกัน เห็นหมู่เขาโซ่บุบบับบุบบับอยู่ โอ้ย หิวอีกแล้วแม่ใหญ่สี แม่ใหญ่ล้วนเป็นจังได๋แม่ใหญ่ล้วน เสียงซับมันติ
เสียงซับมันไม่ใช่หูผิดจริงต่างหาก
เออ แม่ใหญ่ล้วนแล้วก็ แม่ใหญ่ล้วนแล้วก็หิวอีกละ อุ้ย เงาน้อยๆ แล้วว่าหัวเรายังงาม
เอาแน่บ่ได้
โอ้ย ยกอีกละ พูด เขาเดียวยก เขาเดียวยกแล้ว ข่อยก็บ่แพ้กันละ ข่อยก็ได้หิวคือกันละนี่ <laughs> นี่ <laughs> ซับดากวึกมัน อันแม่ใหญ่นั่นก็ยกอีกละ ไป พูด <laughs> ติ้งมาลื่นๆ แล้วว่ะ ยกอีกแล้ว เอ้า สาวกันไวๆ ไว
เห็นนกพวกเห็นกูพะไดเขา
ปาด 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 ปานนั้นสิเมื่อ โอ้ย มัน นี่ของข่อยก็หัก หักออกมานี่ พุ่น ข้าจะดูอยู่พุ่น นี่ส่วนข่อยนี่สิ เออ ยกอีกแล้วแม่ใหญ่สีแล้ว เออ ยกอีกแล้ว ดากขาดว่าซั่น
ดากขาด
อุ้ย
ดากมัน
มีแต่หัวงามๆ เนาะยะ
ดาก
ของเฮาก็กำลังได้หัว เฮ้ย คือกันล่ะพี่ แม่ใหญ่นั่นก็สิได้ยกแล้ว แม่ใหญ่เสือเขียว นั่น เอาอีกล่ะ อุ้ย อย่า ยกตะเลิดตะเลิดกัน เออ ต่างคนต่างยก เป็นสนั่นพันเพื่อเลิกบาดน่ะ เออ ออกมาอีกล่ะ <laughs> ของข่อยก็สิออกมาคือกันล่ะนี่ เออ อุ้ย แน่นอยู่ ออกบ่ได้ เอ้า เออ คือกันล่ะนี่ <laughs>
ทีมันคือลงหัวอยู่
ลงอีกละ
นี่
ไหโอ้
มันจะสียังไงเนี่ยหัวของมันได้
โอ้ยยกกันไปแซวๆ ของข่อยก็กำลังลงหัวคือกันนี่
ว้ายนี่หัวกิน ว่าน
เอ้าไววีไววีล่ะ
นี่
ไป
นี่
โอ้นี่ของเฮา
ติ้งเฮามันบ่แลนี่
อุ้ยยกอีกละ ยกอีกละของเฮากันนี่ มันนี่แดงงามยามค่ำ พูดแล้วเราสิไปเบิ่งมันโอ้ย ไป โอ้ มันมีไงสี นี่ก็หัวงามๆเรา งัดเอางัดเอาจ้ะ มันมีสี นี่ หัวงาม เกี่ยวตัวผู้ลงสองหัว ซับ หัวยางงาม
หลายเหือยุ่นเห็นที่จังเห็นได้เห็น หัวน้ำหกหรือว่า
โอ้สองหัวยางงาม หัวกองกัน ซับ
พวกเขาพี่นั่นครับพวกมาถับป้านนี้ ยังกว่าเพื่อนของมันได้แบบอยู่ใส่หรอ
ไปอีกแล้ว หัก ขุดแล้วละพี่น้อง เออ ดินแกนมันหัก ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง